เรามาตามต่อกันนะคะ เมื่อกี้นะลูกนะ ให้น้องพัก พอน้องพักอะลูก น้องโอเคไหมลูก น้องโอเค เหมือนได้หายใจนะลูกเนาะ เออ เหมือนได้หายใจ เหมือนการได้เบรกนะคะ ทุกคนคะ อย่าว่าเรานะที่รักนะ แต่ว่าให้ตามต่อนะคะ หนูจะได้ดูทุกคลิป เออ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ หนูจะได้ดูทุกคลิปนะคะ พี่กุ้งจะกดให้ดูแบบนี้เลยค่ะลูก ให้ดูทุกคลิปนะคะ แต่ว่านะคะ การอัดเหมือนเดิมค่ะลูกค้านะคะ แบ่งกระต๊อกกระแตกนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าได้ดูจุกๆยาวๆนะคะ เพราะพอพอเราให้น้องเบรก อู้เจ็บนิดนึงนะลูก หัวใหญ่ อืม น้องเบรกน้องก็จะมีกำลังให้เรา อืม พวกนี้ค่ะ ท่านถ้าเราไม่กดออก เรายิ่งเขาเป็นฝังใหญ่ๆค่ะ เขาจะกินผิวของเรา เนื้อผิวของเราก็จะปุลงเรื่อยๆนะคะ อืม พอเนื้อผิวปุลงเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นหลุม แต่ตอนนี้ยังไม่เท่า ไม่เท่าไหร่นะคะ ยังไม่เท่าไหร่ก็คือยังไม่ได้เป็นหลุม แต่รูขุมขนจะกว้าง อ่า รูขุมขนจะกว้าง กว้างตามหัวสิวที่เป็นค่ะ นะคะ อืม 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 อดทนนิดนึงนะลูก หนูเพิ่งแก้มนี้เองลูก อืม เพราะหัวมันใหญ่มากเลยค่ะลูกคะ ต้องลงน้ำหนักมือนะลูกนะ อืม อืม ส่วนพี่ก็ปวดมือแล้วลูก
อืมสั่นมาถึงแขนพี่เลย
เออ นะคะ อดทนนิดนึงนะลูกนะ อือหือ หายใจลึกๆค่ะลูกคะ
อันนี้เราก็ต่อโทรศัพท์เครื่องที่สองกันแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ เครื่องแรกแบตหมด
ใช่
หายใจลึกๆนะลูก ข้างๆจะเจ็บหน่อยนะลูก แต่ถ้าไม่ไหวให้บอกนะลูกนะ อืม
นึกว่าไฝ
อืม ไม่ได้ไฝนะอุดตันนะลูก โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตกผักเอนไซม์พืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิว ลดการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิวนะคะ ลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวค่ะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ มาร์ก ล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ ไว้ตามต่อนะคะ ในฝั่งกันนู้นกันนะคะ